โอ้ย มีความสุขคักพี่น้อง ย่างมายามใดก็นอนอยู่โอนโตนโอนโตนอยู่พี่น้อง บัดนี้แม่นหยังบุ อาบน้ำมาแล้วแม่นหยังบุบัดนี้ บ่มาร์กหน้าพุ้นติบัดนี้ คือแม่นเฮ็ดหยังบุ พุ้นน่ะ แม่กับลูก ป้าเดีย เบาเสียงโทรศัพท์หน่อยลูก โอ้ เจ้าทาหยังล่ะสมหมวย
ว่านหางจระเข้
เบ้ย พี่น้อง ว่านหางจระเข้ โดบน้ำเขียวพร้อม บ่เป็นธรรมดา โอ้ แก้มสิบ่อันนั้นบ่ อันแก้มกำลังตึงไหมพี่น้อง เบ้ย แม่นเจ้าสิมาร์กไว้ปานใดมันก็สิแตกเด้อ คันลมหนาวมาปานนี้ <laughs> ทาแล้วเป็นใด เย็นบ่
เย็นค่ะ แสบหน้าด้วย
โอ้ย แสบแล้วหน้าเจ้าสิแตก มันห่าวตอนนั้น สีสบแตกไป
แตกแล้ว
เบ้ย เว้ายิ้มแฮงบ่ได้เด้ เลือดสิออก <laughs> พี่น้อง ลมหนาวมา ลมพัดวีวี เบิ่งหน้าเริ่มแดง เริ่มแตกเป็นข้าวจี่แล้วพี่น้องค่ะ เป็นจั่งใดก็กำลังใจนางแหน่ก็เด้อค่ะ นางก็นอนตากลมอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ย ตลกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอาจ้า